สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวลมโชยมาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะนำเสนอเมนู ต้มปลานิลสไตล์โป๊ะแตก หลังจากทำน้ำซุปแล้วใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแล้วก็ใส่ปลาทับทิมสดหั่นแล้วลงไปนะคะ เราแป๊บเดียวไม่ไม่ต้องใช้เวลานานเพราะว่าปลาทับทิมจะสุกง่าย กำลังเดือดเลย หอมกลิ่นหอมนะคะ ถ้ากลิ่นส่งไปในภาพได้ก็จะส่งกลิ่นไปด้วยนะคะ กลิ่นหอมแซ่บๆ อืม ปลาชิ้นใหญ่ๆสดๆ น่ากินมากเลย ในขณะที่รอก็ชมวิวไปด้วยนะคะ บรรยากาศครัวลมโชย ก็จะมีฝนตกชุ่มฉ่ำนะคะ มีผัก ต่างๆ มีผลไม้ มีมะม่วง แม้แต่สละปลูกก็ยังขึ้นนะคะ ปลูกแบบง่ายๆนะคะ ซื้อสละมากินแล้วก็เอาเม็ดใส่ถุงถุงดำไว้นะคะ ก็เกิด อากาศดีนะคะ ฝนตกแล้ว ตอนนี้ ต้มปลาสไตล์โป๊ะแตกของเราโป๊ะแตกสไตล์ซีฟู้ดก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ ได้กินก็รู้แล้วว่าอร่อย นี่ก็จะได้ยินอาจจะได้ยินเสียงเพลงบ้างนะคะ จากเพื่อนบ้านมีให้บรรยากาศร้านอาหารไปอีกแบบหนึ่งนะคะ มีอาหารอร่อยแล้วก็มีดนตรีประกอบไปด้วย บันเทิงดีสุดๆ ปลานิลชิ้นใหญ่ๆนะคะ เนื้อหวานๆสดๆ ได้ที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ น้ำมะนาวลงไปนะคะ เพื่อได้ ความแซ่บนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไป คั้นน้ำมะนาวไว้แล้ว กี่ลูกนะคะ สองลูก สองลูกนะคะ แล้วก็ตามด้วย พริกขี้หนูอาจจะเป็นพริกขี้หนูสวน หรือว่าพริกกะเหรี่ยงก็ได้นะคะ ตำพอบุบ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  แล้วก็ใส่ลงไปก็จะเพิ่มความหอมความแซ่บ ตามด้วย ผักนะคะ ต้นหอม ต้นหอมผักชีฝรั่ง นะคะ แล้วก็อะไรนะ ยี่หร่านะคะ ยี่หร่า ใส่ลงไป ตัด แล้วก็หั่นประมาณ เอ่อ ความยาวยาวๆหน่อยนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ก็จะได้หอมๆ แซ่บๆ อ่า กุ๊กชิมแล้วอร่อย พร้อมเสิร์ฟ มาเลยค่ะ เราก็จะตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเป้งๆเลย ในวันที่ฝนตกแบบนี้ถ้าซดแกงร้อนๆแบบนี้ต้มปลาร้อนๆนี่เราจะสดชื่นและร่างกายก็จะอบอุ่นนะคะ สุขภาพแข็งแรง น่ากินมากเลย หันกล้องมา เราก็ใช้ ผักที่เราหั่นไว้ตกแต่งด้านหน้าอีกทีนึง พร้อมเสิร์ฟค่ะ ต้มปลาทับทิมโป๊ะแตกแซ่บๆสไตล์ซีฟู้ด